จะดึงปีกได้เหรอจะเอาปีกได้เหรอ หัว
สวัสดีครับผมวันนี้เราก็มาอยู่กันในช่องกะเหรี่ยง KN นะครับผม วันนี้เรามาเก็บฟางนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปทำไก่อบฟาง EP 2นะครับผม ดูนะครับมากับช่างบิ๊กแล้วก็ช่างโทนะครับผม เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับผมว่าเก็บฟางเท่าไหร่ถึงจะพอนะครับผมไปดูกันเลยครับ
แกตัวเราลิ้นนอปุ๊บปุ๊บพอ ตัวเลย บาทาชแนล
มาทำกะเหรี่ยง KN เนี่ย
อ๋อเรียก KU เนาะ
ว่าชอบอะไรหน่อยนะฮะยายเด้อ
อ๋อชอ
ตัวกินไก่ครับตัวกินไก่
ตาวิเลยชอบกูหรอเนี่ย
ดูการนี้หมดไปหลายตัวนะครับ
แล้วตอนนี้เดี๋ยวตาก็ตาคุยเดี๋ยวชูมือมือเกแต่ อ้อมมีบลออ้อมมีบลอแล้วอ้อยชออ้อยชออ้อมมีบลออะไรเนี่ย จี้เหรอเนี่ยจี้เหรอ โอเคนะครับผมเก็บฟางเข้าเสร็จเป็นที่เรียบร้อย 5-6 กระสอบนะครับผม เผื่อเอาไว้ไปใช้งานหน้าก็ได้นะครับผม รอบที่แล้ว เราทำนี่มันมืดไปหน่อยนะครับผมรอบนี้เราจะ เปิดแสงไฟด้วยนะครับผมเดี๋ยว กลับไปดูที่บ้านนะครับผม ไปเลยครับ มานะครับผม หมักไก่รอนะครับผมหมักไก่ นี่ครับ สูตรจากภาคใต้นะครับผมจากสุราษฎร์ หมักไก่หมักไก่
ที่ใหญ่
มาเตยไปใหญ่
<laughs>
ประตูเปิดอะไรเยอะได้ไหม เนี่ยมามาบางก็เดี๋ยวต้องเยอะได้ป่ะ
นอนดีต่อแกบืออตีไปด้วยนะควา
จ้าเลย
พ่อนอนในก่อมีแหละ
ยายเมนน้องเนี่ยตีก็มีแหละควา
ไก่ครับผมไก่
เจียนเจียนว่าเนี่ย
เมื่อกี้พวกนี้
ฮะ
อดอเบอร์เนี่ยกูตีว่าแต่เบื่อเลย
ได้ไหมแบบว่า
โอ้ยเอาไป
แต่ละมอไซค์
ซาเชื่อ
อ่าฮะ
ตัวไม่
มาแล้วเราชูน่ะชูขวาพอด้วยหรอควา
เชื่อเนาะ แล้วก็บัตรน่าเจ๊ดีอ่ะ
เออ
เราตีกล้าเลยนะ นี่ไพ่ไม่เดี๋ยวบริจาคได้แบบบัจจ่าจะแล้ว
โอ้ยว่าดอก นั่นเลยทุกขวบพ่อกันนะเปบ้านนั่นแม่มาลุยพ่อกันดิ
ไก่ครับไก่หมักไก่ สูตรจากสุราษฎร์ นี่จะทำไก่อบฟางสุราษฎร์ธานี
อ๋อเออ
ไม่โทษนะไม่โทษนะก็แล้วดอกกูดอก
แค่นั้นนะ เราโซลาร์ไซ
ตัวนี้เอาเป็นตัวแรกเนาะ
เอาตัวที่อ่อนที่สุดเป็นตัวแรก
แล้วก็อันนี้เดี๋ยวให้
อันนี้ได้แล้วใช่ไหม
เดี๋ยว
เอาไปใส่แล้วนะก็ได้แล้ว
ใจเย็น
ต้องทิ้งไว้แป๊บนึง
ๆทิ้งไว้เป็น10 15
15เลยเหรอ
โอ้ที่จริงนี่ต้องทำให้ก่อนเป็นวันถ้าจะให้
ทิ้งไว้เป็นวัน
ต้อง
เอาไปได้
ค่อยๆนะครับผม
ขอไปจุดไฟนะครับ
รอบที่หนึ่ง
ประมาณ 4-5 รอบ
15รอบไก่ไหม้พอดีไก่เป็นไก่แอฟริกาละ
อาปูนช่วยหน่อยดีแล้ว ชอบเป็นช่วยหน่อยเดินตาดูปูแล้ว
มันได้กูแล้วกูแล้วมารัวปูละที เรามาวันหนึ่งให้ได้กิลีว่าหนึ่งกับผมเนี่ยป่ะ
อภัยหลานชอบเราก็ไม่พี่หรอ
เออไม่ก็ล่ะ น้องเดี๋ยว แค่เข้าช่องเลยที่นะ
ก็ร้อน
กำลังทายไก่ฟ้าเลยเด็กให้เขาเลยเด็กเลยนะ
อ๋อจะอีหลังวัวไป
แค่เขาว่าจะนโมเลยนี่เขาเลย ผมทีเดียวเนี่ยให้จูลึกแค่ก่อนมา พอตักกู้จัดแล้วหลันใหม่ไว้ที่มุ่งแค่ไว้แล้วตักกู้จัด
ว่าสาระเลยเชื่อน้องบอกอ่ะ
ก็เหมือนเราเกี่ยวกับผมนะผม
รอบแรก
ลอกแรก ลอกแรกลอกแรก
รอบแรกมันแยกยาก SUBANG SOO ครับผม
เดี๋ยวมันจะหนีนะเว้ย
ซุปบันซู
โอ้โหซูมาเปิดรับเดี๋ยวอย่าหนีนะเว้ยหนีจะตีเว้ย
เฮ้ยออกมาแล้วเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยออกมาแล้วเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยยังไงวะขึ้นมายังไงวะหนัก
ตรงตรง
เฮ้ยตรงตรงดิมาเขาหรือเปล่าจะอะไรวะเออนั่นนี่ ได้แทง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 
เออออกมาแล้ว
มีกี่ตัวนี่มาตัวเดียว
ทำไมหนักจังวะนี่ดิ
สีดีอยู่
ฮะ
ลมหน่อยลมหน่อย
ทำไมมันหนักจังวะมีอะไรวะ
สุกจัดเปล่า
มีอะไรวะ
จะล้มไหม
ไม่รู้อ่ะ โอ้ละอุละอุสุกแล้ว นั่นกินมาแล้ว
กินรอยมาแต่ไกล ฮะ
หนังเหลือง
มีเด้อ อากูมีนะ
นี่มันเป็นอบนะครับผม เขาเรียกว่ากรอบนอกนุ่มในนะครับผม
หัวเกิดจะไหม้แล้ว
ตรงไหนอ่อนมันก็เป็นแบบนั้น
นี่บ่า
เราจะเท
ไม่นะเราแพ้ไปตอนนั้นเลย
กับข้าวร้าน
มันได้มุมแค่นิดเดียวเนี่ย
ครับผม
เดี๋ยวหมายไว้ก่อน
กับข้าวครับผมร้านยำยำปั่น
อะไรวะยำยำปั่น
ปั่น
ยำตำปั่น
อันนั้นนะครับ
อันนั้นนะครับ
ยำ
ไม่รู้แล้วก็
นะครับ
ว่าละครนั่นด้วย
ปั่นยำยำ
คนไม่เยอะเนาะจริง
กินอย่างกับอุ้ย
ยำเล็บมือนางกับวุ้นเส้นรวมกันนะครับผม
เล็บมือนามกันเล็บกูนี่แหละ
อันนี้เดี๋ยวแยกใส่เลยก็ได้
อันนี้ตำไทยกับตำปูปลาร้านะครับผม
เอาไม่เหมือนกันเหรอ
ตะวันกินกับอะไรก็อร่อย
ใช่ไหม
อันนี้ตะวันโฆษณาตะวันเข้าอีกแล้วครับพี่น้อง
เดี๋ยวเราเขาไม่ฟ้องนะ
โฆษณาตะวันข้าวใช่ไหม
ตะวันกินกับอะไรก็อร่อย
ตะวันกินอะไรเมื่อวานกูกินนะ
นี่ test เลย test
ตะวันเลย
พี่รอดออกไปที่เราเรือเนี่ย
จริงเปล่ากินอะไรก็อร่อย
มันกินกับปิ้ง อะไรจริงลองอันนี้แหละ ลองอันนี้แหละตะวัน
เอาเด็ก
ๆอันนี้มีแต่ของอร่อยนั่นแหละ
ยำ
ไอ้ยำตำปั่นนะ
เอาแล้วครับผม
แล้วอันนี้ล่ะ
มาเบอร์แหละด้วยเรือ
อันนั้นรอไก่กัน
เดี๋ยวผู้เชี่ยวชาญชี้ก่อน
มาด้วยแต่ทิปแต่ปากเจ็บปากเจ็บหรอที่เรือเขียวเบอร์ แต่เขียวหูเราไปจุยหูเราไปจุย
บ้านมาเนี่ยแต่นี้บ้านเดินได้ขอละหน่อย
เดเต็ดอีตาด้วยฟังเลยนะ
มองชินอะไรฟังเลย เมื่อตะดูไม่เลยแล้วคือเนี่ย อันนี้ผมมุ่งบุระ
มุมอะไรที่เราจะได้อย่างมีล้อล่างอยู่
อันนี้ไม่ใช่หรอกนะ
บ้าคือ
ต้องขอจะบอก
ตัวนี้เนอะมูระเนี่ยชื่อ
ช่วยไป
ก่อนไปทางนู้นนะพี่เขา
เอาเลยครับ
เอาพี่น้อง
ปูปลาร้าน่ะ
ไม่ขอตีเลยตาละ
ตำปูปลาร้า
ไม่ใช่เอากินเลยอย่าเกรงใจนี่เกรงใจนี่ป่ะ ไม่ต้องเกรงใจกินเลยถ้าไม่กินแสดงว่าเกรงใจ
ครับผม
นี่มึงบังคับกูนี่หว่า
เอาเลยเอาเลยเอาแบบจับ
ยกเลยยกเลย
ลูกพี่แก
ลูกพี่จากสุราษฎร์
จากสุราษฎร์มาเนี่ยชื่อฝีมือภาคเหนือ
อันนี้ฝีมือนครพนม
มีภาคอีสานครับผมเจอ
โอ้ย
ภาค
มาจากบ้านผมเอง
มาจากพนม แล้วก็ไปจากสุราษฎร์
นครพนม
ที่ไหนพ่อเดี๋ยวเอ้ยช่องร่วงนะ
ลองดูลองดูลุงลองดู
ลูกพี่อยู่ไม่หลัก
ลูกพี่อยู่ไม่หลัก ลูกพี่นี่อยู่ไม่หลัก
เอามือยาวๆหนูเอ้ย
เอาเลยไม่น่า
ยกเลยยกเลย
กินส้มตำรองท้องไปก่อนนะ
ไก่ยัง
มาแล้วไม่สุก
ไก่ยังไม่สุกครับผม
อันนี้เล็กมือนาง ขาไก่ก็บอกว่าเป็นเล็กมือนาง เฮ้ยสุกแน่นอน
สุกงอมเลย
อันนี้สาวแล้วเด้อ
มันยังไงวะ
อะไรสุดยอดครับ
เฮ้ยมันติดเป็ดอ่ะ เฮ้ย
น่ากินน่ากิน
แต่สักขนาดนี้ไม่น่ากินนั่นได้เป็นยังไงวะ
แล้วก็แตก
แตกไหมเตากูหรือพาเลยนี่เมื่อกี้
ก็มาเนี่ยรอ
นี่ไง
มาเคลียร์พื้นที่ไหม
สุกแล้วมั้ง
สุกแล้วเตรียมกันมา
เฮ้ยโกโก้ตัว
บ้าบ้า
หิ้วไปใส่นู่นเลย
โกโก้เนี่ยตัว
โก้แหว
วันนี้จับ
โก้น่ะงอน
ได้อยู่
จับขวด อุ้ยดูด
เฮ้ย
ไก่นี่นะ
เออ
ใช่ใช่ใช่เอากระมังออกเฮ้ย
กะละมังออกเลย
ดูดิสุกไม่สุกอ่ะโอ้โหแค่
นาน
โอ้โห แหลมเลยแหลมเลย
นี่ต้องใบตองอย่างนี้
มันต้องอย่างนี้เนื้อเน้นๆเอา
น่ากินหลายๆ
เอา
ดีแล้วก็ดีแล้ว
เนี่ยน้ำซุปเดี๋ยวก่อน
เอาไปว่าเอาไปว่า
นั่นนะครับที่ผมเสียดายที่ผมไม่ได้รองไว้ในจาน
เอา
พี่นนท์
สุก
น้ำจิ้ม
น้ำจิ้มตัว นี่น้ำจิ้มอยู่นี่
ชิมนี่ก่อน
ใครคนหมักครับเนี่ย
พี่นนท์
นี่ไงหมัดจากมาจากสุราษฎร์ หมามาจากสุราษฎร์
หมักมาจากนู่นเลย
ครับผม กินครับผม ทยอยกินกันเรื่อย
แดงๆนิดนึงครับ
นี่ถ้าหมักได้
ๆยังเหลืออีก2ตัวนะครับผม ค่อยๆกินครับไม่ต้องรีบ
ไม่หมดเลย
ต้องรอตากล้องด้วย
อันเลือกโอเดีย
ไม่เป็นไร เล่นนิดเดียวเอง
ตากล้องกินไปแล้วนะครับกินก่อนเพื่อนเลย คนเผายังไม่ได้กินอ่ะตากล้องจัดก่อน
มีจานนั้นแหละ
พ่อ
ไป
มาชิ้นหน่อย
พ่อเข้ากล้องหน่อยตีนใหญ่ๆเลย
ตัวด้วยตัวไก่นึ่ง พ่อ
นึ่งแล้ว
มากลีเนี่ย
มากลีเนี่ยได้ละ มากลีเนี่ย
เดี๋ยวทีหลังไก่ต้มน้ำปลา
ต้องจัดแล้วไก่ต้มน้ำปลา
ไก่ต้มน้ำปลานี่เป็นยังไงวะ
อ๋อเดี๋ยวจัดให้
เดี๋ยวให้โชว์พี่นนท์โชว์ฝีมือ
เอาน้ำปลาใส่แล้วก็ต้มจบ
ไก่ต้มน้ำปลา
น้ำปลาก็หมดแล้วเนี่ย
ไปเล่นไปป่ะ เออเอาไปคือ
อ๋อ ไม่รู้อ่ะ
นั่นนี่
พี่แล้วทำอะไรลูก
น่าจะไปจุดเล่นเลย
ชุดหลังน่าจะเข้าเนื้อดีหน่อยเพราะทิ้งไว้นานนะ
ผมกินนะครับ
จะรู้ก็นานกว่าตัวนี้เป็นชั่วโมง
ชั่วโมง
ตลกคือเมียก่อน
รอดนี้
เลือกดิ
ตลกคืออะไร มากินเลยติดเนื้ออยู่
หวานเต้น
เอาล่อหัวแม่หนูต้องเป่าก่อนไหม
ดอนเนี่ยใช่ป่ะ
ฮะ เอาหัวละ
ต้องดูตัวนู้นด้วยด้วย
โอ้ยผักกำลังซักครับผม
เอาละครับผม
โอ้เอาละครับ
นี่คอไก่นะครับผมคอไก่
อ๋อคอไก่เหรอ
คอไก่เจอคอคนนะครับผม บอกเลย
หมดแล้ว
มันละอูอยู่ในปี๊บป่ะพ่อ
แม่ทอดจูครับผมมือแต่พี่ผมมือทอดจูครับแบบรอดช้อนช้อน
ตัวมันน้อย
ผมมือแต่ออดบุ้ย
ที่สับบุรีนะครับผม น้ำขยัน
ท่านจูครับผมมือท่านจูแบบรอดเต้าวันนี้อันนี้ช่วยบัวตัวบัวจากตื้อบ้านออดบุ้ยตลอดที่บัวนะ
เร็วโอ้โหแน่นอน
เจ้าเอ
โอ้โห กูว่าแล้ว
อเมริกันไทยแรง
ใครอยากได้สุกๆเนี่ยมันสุกจริงเลย
อยากกินอ่ะโอ้ยจองปีกจองปีก
เมื่อข่าวว่าเลยอะก็ยูโบโลเนี่ยอุ่นเลอะเลย
จองโอกจองโอกจองปีกจองโอก
จากขวด
ลุยไปไหนก็รีบไป
ตาจากขวด
ไอ้นั้นมันร้อนอยู่ปวด
โอ้ย ขวดไปแล้วนะ
โสโสใจเย็นเด้อ
โยกโยกทั้งขวดเลย
ไก่คุกขี้เถ้าแล้วนะ
ได้ป่ะ
ขวดมาด้วย
เดี๋ยวมันก็หลุด
ไม่ใช่เอาถ้วยมาจะมาลองได้ไหม
มาแล้วมาแล้วเอาเลยเลย
โดนาย
โอ้โหกรอบนอกนุ่มในจริงๆดูฟังเสียงก็รู้ว่า
โอ้อันนี้สุกแน่นอนเฮ้ย
กรอบนอกนุ่มในแต่มันดำ
อันนี้สุกเลือดไม่แดงเลย
มันเขี่ยก็เขี่ยอะไรเลยนะ
เขี่ยกับไก่
ไก่กู
ดึงปีกได้เหรอจอปีกได้เหรอ
หัวสู้แล้ววะ
หัว
แล้วอ่ะ
หัวไปเนี่ยถ้าไม่ได้สุก
นี่เป็นไงบ้างอร่อยไหม
อันนี้ไม่ได้มีเลือดแล้วนะ
อร่อย
ยังไงเลย
พี่ชา
ตรงนี้หน่อย
เป็นไงบ้างอร่อยไหม
อร่อยอร่อย
สวัสดีสวัสดีอร่อยไหม
อร่อยมาก
อร่อยจนหน้าบุด
อร่อยมาก
เดี๋ยวนะเดี๋ยวเราจะกิน
ไอ้พัดมึงเอาคอยไปเนี่ยเอา
กินยัง
แซ่บไหลน้ำจิ้ม
เอาเป็นเอาเนื้อ
มันอร่อยตรงไหนอร่อยตรงที่ต้องแย่งกันกินนะอร่อยมาก
เอาแต่แย่งกันกิน
จริงๆเออเราเยี่ยมเลย
อีกแล้วไม่อร่อยแล้ว เอาพี่นนท์นะดิ
พ่อกูเราเต่า
เราจะมาลองชิมดูนะครับผม
นี้ไม่ดีแล้วใช่ไหม
แต่ก่อนน้องอู
เออมันไม่เร่งกูอ่ะมันไม่เร่งกูด้วยกูหลับแล้วเหรอไม่ต้องไปปลุกแล้วนะเดี๋ยวกลับไปปลุกแห่งนี้
หนังกรอบมาก
วันนี้กิน
ดูเนื้อนะครับเนื้อ
กินปลาดุก
เนื้อ
ได้ปลาดุกเหรอไม่ใช่ในบ่อ
เนื้อนี่นุ่มมากนะครับผม
มาได้เลยในบ่อ
หอมด้วย
บ่อปลาเนี่ยบ่อปลาเนี่ยไปตกได้เลยไปเช่าชั่วโมงละ100อ่ะไปนับตกชั่วโมงนึงปลาหม
อร่อยมาก
เขาบอกว่าชั่วโมงเราทำอะไรก็ได้กูจะเอา
เอาเข้าจะเลย
เด็กก็ยกไม่ทัน
ไม่ถึงชั่วโมงเลยปลา
น้ำต้องไก่อบปี๊บ
ก็มีคนถามอยู่นี่ไงหนูคนหนึ่งที่ถาม
ว่า
ทำไมไปเลี้ยงเจ้าที่ต้องมีแต่แกงปิ้งไม่ได้หรอทำไก่ย่าง5 ดาวไม่ได้หรอ
บินได้
ไม่รู้
ตอนนี้
มึงจะไปทำอะไรได้เลย
ก็มันอร่อยตรงหนังนี่แหละที่มันมีเครื่องหมักไว้ไง
ระวังนิ้วด้วยนะพี่น้อง
อร่อย
นิ้วใครมีอะไรไหมมีอะไร
อันนี้นี่ต้องหมักไว้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วก็มาวันนี้มันจะอร่อย
หมักเร็วไปหน่อยไม่ทันเข้าเนื้อ
เดี๋ยวตัวไงเดี๋ยวกินพรุ่งนี้เย็นไง
เย็นมือสบายเลยนะ
เนื้อ
คนหั่นได้กินอยู่ไหมอ่ะ
ผมไม่บอกที่จริงตำหมักไว้ตั้งแต่เมื่อเช้าอ่ะ
คนหั่นยังไม่ได้กิน
อันนี้
คนหั่นไม่กิน
อร่อยที่สุดคือปีกสุด
เออมาในมาหรอ
มาเด้อ
เธอ
ปิดฉากเลย
ปิดพิธีเลยมึงเป็นคนเปิดพิธีแล้วก็ปิดพิธีด้วยโอ้ยยังมีแดงๆนิดนึงเนี่ยข้างในเนี่ย
ไม่เป็นไรไม่เห็น
ทิ้งให้มา
ตุนไปไหนแล้วตุน
พัดหายไป5 นาที
ไอ้ตัวมุตูมาอีกแล้ว
ตุนงอนแล้ว
ตุงงอนละ เอาเนี่ยยังไก่
อ๋อพรุ่งนี้เราก็นู่นน่ะริมเมยพอดีเลยอีกตัวนึง
เออ
สบายเลยแหละ
เฮ้ยได้บรรยากาศนะ
เอาไปกางเต็นท์กันเหรอ
นาของทั่ว
อ๋อ
เรียกว่าอะไรปักเบ็ดอ่ะ
นาทั่ว
ตกกลางคืนก็หนุกนะไปกางเต็นท์
นาของ
ไม่ตกกันด้วย
ว่าน้ำ
เหนื่อยดื้อไปตอนนั้นนะ แต่เสียดายไม่ได้ปลาครับ ได้บรรยากาศแต่ไม่ได้ปลา
ธรรมดาผมไปนอนนี่ผมทำที่นอน2 ชั่วโมงกว่า สรุปกูนอนข้างกองไฟที่นอนกูทำเสร็จนะ
ถ่ายรูปเลย5ไอ้
โอ้ยมา
แต่กูกินจน
มาไป
เละแล้วกูก็ไม่ขึ้นที่นอน
เนี่ยพี่นนท์จะเอาอีกไหมตัวหนึ่ง
ทำเปอย่างดีเลย
ตัวหนึ่งจะเผาอยู่ไหม
โอ้อย่าเลย
มาแล้วก็แล้วก็
น่าจะนู่นแหละตีหนึ่งแล้ว
ตอนนี้เรา3 ทุ่มกันแล้วเหรอ
4 ทุ่มไปแล้ว
ไม่ถึงมั้ง
จะ4 ทุ่มแล้ว
เอาถึงว่าเวลามันทำไมเดินเร็วจังวะ
อีกสักตัวไหมทุกคน
มีตัวเดียวนะ
เอาหมดแล้วเหรอทำไมมันไวจังเลยอ่ะ
สองฮะ
จะ4 ทุ่มแล้ว
พอแล้ว
ยังไม่อิ่มเหรอ ยังไม่อิ่ม
กินได้ไงเพิ่งกิน
ยังมีตัวนึง
ไม่ใช่ไม่
เนี่ยฟังยังมีต้องสองกระสอบ
มาเดี๋ยวจัดการให้มาลุกขึ้นเลย
นู่นบ้านพักกรมีเยอะขึ้นนอนอยู่
เดี๋ยวขอกระสอบนี้แล้วกันสอบ
สองกระสอบยังมีตัวนึงเนี่ยเอาดิ กลัวอะไรวะมันจะกลัวอะไรพวกนี้ผสม
มาแล้วเดี๋ยวกินเป็นเพื่อน
เอานั่งไว้ตรงไหน
ไหนๆก็มาแล้วจะต้องคุมล่ะ
มาเดี๋ยวเฮ้ยเบ้มาเดี๋ยว
เอาจริง
เอาอีก
เอา
เอาเอ้ไม่ได้เอา
เอาอีกว่ะ
มันไม่เผาถึง2 ชั่วโมง
อ๋อเลย
กว่าเนี่ยตอนนี้
เนี่ยมาดู
ไม่ตัวนี้เผาเร็ว
ก็
โอ้เนี่ยตัวกี่กันเลยเลยเดี๋ยวเอาเลย
ว่า
เฮ้ยตัวเนี้ยมันกินสด
เราบอกแป้ละ
นอนแล้วนะ
เรานอนเลยกลับบ้านเรารออยู่เราต้องไปส่งกลับบ้านนะ
จะกลับมา
มาฮอฟื้มา เขาไม่เจอมาจะเจอ
ไอ้เพื่อตัวแบบว่า
บ้านลุง
เดี๋ยวจัดให้
นะพี่นนท์ไปส่งกลับบ้านเหรอ
เรากินไก่ตัวสุดท้ายแล้วนะครับผมจะได้กินไหมนะ ตัวข้างหลังนะครับ หลับกันบ้างแล้ว
นอนหลับเลย ไม่เสียสักที
นี่นะครับ
ไก่อยู่ครับไม่ได้ไปไหน
นี่นะครับ
อบไก่อยู่ครับพี่น้อง
กำลังเรื่อย
หนาวครับหนาวมากเลย
ๆหนาวนี่พิงไฟกำลังอุ่น บรรยากาศน่านอนโรงแรมน่าพัก
ไหนก็ได้ค่ะขอให้มีเธอละกัน
มีข้าวสองยางครับ
เข้ามากลางแล้วบุกกูเดียนะ
เอาเลย
ให้
อย่าให้ล้มนะ
แทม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 
สมมือตังดูขาก่อน
โอ้โหขาอย่างเตรียม โอ้โห
มันเคี่ยวสุกไหม
สุก
ดูจากข้างๆแล้ว
แน่นอนแน่นอนตัวนี้
ดูจากข้างๆแล้วไม่ค่อยมั่นใจนะ
สุกสุกสุกก่อน
ถ้ามีเรื่องล่ะ
ไม่มี
แม่กลัวทำไมแม่ แม่อยากนอน
สุกทุกคนอย่าเถียงกัน
เอา
ไม่ใช่ดูด้านข้างเนี่ยด้านข้างนี่ไม่ค่อยเหลือง
เตียนสนามนี่เตียนสนามนี่
เตียนสนาม พี่เกี้ยไก่ขึ้นไหม
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
ไม่เตียนไม่หาอะไรมาลองกันหน่อยเดี๋ยวไปไม่ถึงเรื่องร่วมข้างทางเลย
เออว่ะ เดี๋ยว กำลังไปไหน
กำลังหลบ
เดี๋ยวปีกมันหาย
กำลังหลบ
พัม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 
เฮ้ยตามมาตามมาพวกเรา
อันนี้หมักนานสุดแล้ว
โอ้ยมันร้อนอ่ะ
โอ้ยตัวนี้ตีนไม่เปื้อน
ตัวนี้ตีน
อยากกินตีนไก่ ตีนไก่
ฉันจองปีกนะรอบนี้
เอาไหน
ไหนมึงไม่เอาแล้ว
สาวๆไม่อยู่
ใครแย่งปีกแค่นี้ฉันจะกางปีกใส่มัน
สาวไม่อยู่
แม่ไม่เอา
แม่
น่าจะเริ่มหมดแบตแล้ว
พลังงานต่ำแล้ว
พลังงานต่ำหมดอีโก้แล้ว
ไปไหนไปใช่ได้ เทเท้ามา
ตีนดีกว่าจะน่ารักครับ
กินนะไป
มา
มันล้อมได้เลย
ตัวนะ
ตัวที่สามทุกคน
หั่นให้ถูกอันนั้นสิมันเป็นกระดูกอ่ะ
มันร้อน
ไปตากล้อง พักยก
โอ๊ยไม่สุกอ่ะ
ไม่ได้
ทุกคนกินกินกิน
กินได้วันนี้เป็น
กินไม่หิวก็กิน
กินเพื่ออยู่
จะสุกจะดิบก็กินกินกิน
อันนี้อยู่เพื่อกิน <laughs> กินเพื่ออยู่
เมื่อกี้เนี่ยกูอยู่ตั้งนานนะอยู่เพื่อกิน
เป็นยังไงครับทุกคน
ตัวที่สามเป็นยังไงบ้าง ดูแล้วแต่ละคนยังไงเนี่ย
ไม่เหลือแล้ว
อะไรคือไม่สุก อะไรคือดิบ
ก็ น่าจะสุกนะ
ไม่สุกมันเลือดไหลออกมา
อันนี้สุกตับชาย ก็บอกแล้วกันบอกให้เอาอีกน้อยอีกน้อย
พอแล้ว
ขี้บดเจ้าฮะ
เอาไปใส่รอบนึง
ใช่อีกหน่อยนี่มันจะตีนเนื้อนะ
ทุกคนใจเย็นเด้ออย่าแย่งกัน
ตัวตลาดรุ่นเดือดเลย
แต่เราเปล่านะทุกคนการแล้วแบบคุย ตัวที่สามกินเป็นที่เรียบร้อยนี่นะครับผม
สถานที่
เกียงปั๊บ
ไก่อบฟาง EP นี้3ตัว สุกไม่สุกไม่รู้แต่ที่รู้หมด
มันจะเหลือหรือ
ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe
ปล่อยเขาไปนอนเถอะ
เดี๋ยวค่อยเจอกัน EP หน้านะครับผมว่าเราจะไปกินอะไรจะไปหาอะไรนะครับผมรอติดตามนะครับ คลิปนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย